Are you ready? Stand by. โอเคดีขึ้นลำก่อน โอเคอย่าช้ามากเกินไป เข้ามาแล้วดีดี เรายิงดีอยู่แล้วศูนย์หน้าศูนย์หลังลั่นไกล ดี ดีโอเคนิ้วออกนอกกรงไกลอย่าชี้ปืนลงพื้นแบบนี้ ไป โอเคดึงสไลด์หนึ่งครั้ง ดีหนึ่งครั้ง โอเค double C ปุ๊บปลด magazine ออก โอเคช่วยนะ โอเค โอเค ยิงต่อได้เลยเร็ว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 สองนัดนะสองนัดนะ สองนัดนะ เร็ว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  โอเคดึงสไลด์อีกหนึ่งครั้งดึงสไลด์หนึ่งครั้ง โอเคยิงต่อเลย นิ้วออกนอกกรงไกแนวปืนชี้ไปด้านหน้าเข้ามาดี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  ชี้ไปด้านหน้าโอเคดึงสไลด์หนึ่งครั้งดึงสไลด์หนึ่งครั้ง โอเคมาส่งปืนให้ผม ฮึบฮึบ เอายิงเลย ใช้นิ้วชี้ยิงดิใช้นิ้วชี้ยิงดิ เออ โอเค กด ปลด magazine ทิ้ง ปลด magazine ทิ้งเอา magazine ใหม่มา โอเคไปไปไปนอนลงไป โอเคลดสไลด์ลงนอนลงไปลดสไลด์ใช้นิ้วชี้ เอานิ้วชี้ยิงแม่งเลย กดกดกด ถ้านิ้วกลางมันติดนะ
ยิง
เป้าขวา เป้าขวา